ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้หลายคนตกอกตกใจเพราะว่ายอดพุ่งสูงขึ้นนะคะ สามร้อยสามสิบห้า รายค่ะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นภาวะวิกฤตของจังหวัดชลบุรี ทุกคนต้องเฝ้าระวังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาระยะห่างนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพบกลุ่มคลัสเตอร์รายใหม่ เป็นตัวเลขที่มาจากทางด้านของจังหวัดชลบุรีนะคะศรีราชาแล้วก็บางละมุงด้วยค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้รวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า รายด้วยกัน โดยทางด้านของเมือง pattaya จังหวัดชลบุรีนะคะ ได้ติดตามความคืบหน้าพบกลุ่มคลัสเตอร์มาจากตลาดใหม่ชลบุรีนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราสอบถามไปยังนางสาวสาหร่ายสุขเกษมวัย ห้าสิบเก้า ปีแม่ค้าขายผัก ซึ่งก็ได้บอกนะคะว่ามาที่ตลาดใหม่ชลบุรีนี่เป็นประจำ ไม่ได้กลัวการแพร่ระบาดเพราะว่าตนเองนั้นดูแลในสุขอนามัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ปรากฏว่าในวันเดียวกันที่บริเวณซอยราชประสิทธิ์เขตเทศบาลเมืองชลบุรี มีสมาชิกสภาเทศบาลลงพื้นที่ดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด ก็พบว่านะคะมีชาวบ้านอยู่ประมาณ ห้าสิบสาม หลังคาเรือนเนี่ยประชาชนรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน ตอนนี้ห้ามเข้าออกนะคะ โดยเป็นคำสั่งของทางเทศบาลเมืองชลบุรีค่ะ นายรัตนชัยนาคปฐมสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชลบุรีบอกว่าหลังจากที่คณะกรรมการได้มีคำสั่งปิดซอยราชประสิทธิ์นะคะ ก็เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาด แล้วก็ยังบอกด้วยว่าสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดชลบุรีนั้นวันนี้พบรายใหม่ สามร้อยสามสิบห้า ราย มาจากอำเภอเมืองชลบุรี สองร้อยหกสิบสาม ราย ศรีราชา สิบแปด ราย บางละมุง เจ็ด ราย พนัสนิคม สี่ ราย สัตหีบ ยี่สิบหก ราย บ้านบึง สาม ราย พานทอง หก ราย บ่อทอง สาม ราย เกาะจันทร์ สาม รายนะคะ แล้วก็พบว่ามีที่เข้ามารักษาตัวอยู่ในชลบุรีอีก สอง รายค่ะ
มาซื้อผัก
มาซื้อผัก อืมแล้วไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
ทำไมถึงไม่กลัวครับ
เพราะเราปฏิบัติตัวตามที่หมอบอกทุกอย่าง
อืม
ล้างมือหมั่นล้างมือ
ครับ
ทำความสะอาดอย่ากินของร่วมกับใคร
อ๋อ
มาเดินตลาดใหม่นี่ตั้งแต่ช่วงโควิดชุดแรกจนช่วงปัจจุบันนี้ยังไม่เคยติดเลย
ครับ อืมไม่เคยติดเลยเนาะ
ไม่เคยเลย ไม่เคยคนบ้านก็ไม่เป็น
ยังมั่นใจตลาดใหม่อยู่ไหมครับ
เอ่อมั่นใจไหมมั่นใจแต่คนส่วนมากที่ติด เพราะเขากินของกันเยอะๆหลายๆคน
อืม
เขามีส้มตำจานหนึ่งเขาก็จะใช้มือเปิบกัน
ครับ อ๋อ
เขาไม่กินปฏิบัติตัวแบบเราไง
ครับ
แม่มองตั้งแรกแล้วว่ามันต้องติด
อ่าอันนี้แม่ขายอะไรครับเนี่ย
ขายผักตลาดไฟฟ้า
ขาย ตลาดฟ้าอืมอันนี้มาซื้ออะไรครับเนี่ย
ซื้อผัก
ซื้อผัก
มาทุกวันไม่เคยกลัวกลางวันกลางคืนเราไป
อันนี้แม่ฉีดยายังครับ
ฉีดแล้ว
ยาอะไรครับเนี่ย
ซิโนแวคของเทศบาลบ้านสวน
อืมฉีดเมื่อกี่เข็มครับ
เข็มสองเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมานี้
ร่างกายแข็งแรงดีไหมแม่
แข็งแรงดี
แต่ยังมั่นใจนะถ้าเราไม่มาซื้อเราจะไปซื้อของที่ไหนเนาะ
ใช่ใช่มั่นใจเพราะว่าเขาเขาก็ป้องกันดีแต่บางคนปฏิบัติตัวไม่เหมือนที่หมอบอกไงมันก็เลยต้องแพร่
พ่อครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับซอยราชประสิทธิ์เราครับ
วันนี้ครับสถานการณ์ที่เรากักกันอยู่นี่
ครับ
ดีวันนี้ดีนิ่ง เราดูแลทุกสิ่งเลย
อืม
ตอนนี้นิ่งมากตรงนี้เพื่อที่เราดูแลอยู่
ครับผม
ครับแต่ติดตรงอื่นเราก็ก็คอยแกะดูแลไปเรื่อย
อืมครับ
นะครับ
ครับ
ตอนนี้ดีมากแล้วครับ
อ่า
ตอนนี้คือว่าผลงานของเรานี่เป็นที่น่าพอใจ
ครับ
เริ่มตั้งแต่วันนี้ วันนี้คือไม่ไปกระจายคลัสเตอร์ที่อื่น
ครับ
และคนที่อยู่ที่นี่ก็ให้ให้ความแบบก็เรียกว่าร่วมมืออย่างดี
อืม
พวกเราอย่างดีเลยครับตอนนี้คือว่าเราดูแลก็ถึง
ครับ
เคาะทุกประตูบ้านมีปัญหาอะไรเรารับหมด เราให้ดูแลทุกอย่างเราเขาจะได้อยู่กับเราได้เขาจะได้ไม่หนี
อืม ครับ
ในเมื่อเขาไม่หนีปั๊บเนี่ยเราก็ดูแล
ครับ
เขาก็ผลตอบมาก็ดี ก็ดีมากตรงนี้ดีแล้วครับเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม
ทุกทีจะไม่มีคลัสเตอร์อะไรมาแล้วคนเข้ามาเราก็ตรวจทุกคนจะไม่เอาเชื้อมาติดในนี้อีก
ครับ
คือเราต้องป้องกันอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
นะครับ
ตอนนี้ซอยเนี่ยมันมีหมดกี่ครอบครัวครับ
อันนี้มีทั้งหมดห้าสิบสาม ห้าสิบห้าสิบสี่ห้าสิบสาม
ครับ